สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่อง YouTube และ Facebook Page เพื่อนเกษตร Channel นะครับก็มีเพื่อนๆหลายคน เพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายคนนะครับสอบถามเข้ามาว่า ทำไมไม่ปลูกผัก ขึ้นฉ่ายไฮโดรโปนิกบ้างนะครับวันนี้ก็จะมานำเสนอจริงๆแล้วก็ปลูก ปลูกตลอดนะครับผักไฮโดรโปนิก ก็จะ มาให้ดูนะครับอันนี้แปลงที่ลงไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับอันนี้ล้อมด้วยผ้าขยง เพราะว่ามันมี ไอ้นั่นนะครับหมามันชอบเข้ามาวิ่งมาหยอกกันมันเหยียบแผ่นโฟมแตกนะครับหนุนรอยแตกจะอยู่ตรงนู้นนะครับ เนี่ยครับมันเหยียบตรงเนี้ยแตก เห็นไหมครับนั่น อันนี้ความความกว้างของแปลงอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะครับยาวไปนู่นก็ ประมาณ สิบเมตรนะครับโดยประมาณประมาณสิบเมตร ส่วนฝั่งนี้เป็นแผ่นโฟมเก่านะครับแผ่นโฟม อันเนี้ย ใช้งานมาตั้งแต่ยุคแรกๆที่ผมทำคลิปให้ดูนะครับเมื่อสองปีที่แล้วนะครับสองปีสามปีที่แล้ว อันนี้ก็ยังใช้งานปกตินะครับ มันก็มีแตกบ้างก็มาใช้ เอามาใช้แบบ ผสมผสมเอานะครับมันก็พอ พอได้นะครับ แผ่นโฟมแผ่นโฟม คือเราต้องใช้แบบทนุถนอม อันนี้ก็เริ่มโตขึ้นมาแล้วนะครับเพราะว่าอันนี้ลงแปลงก่อน ลงแปลงก่อนได้ไม่กี่วันนะครับอันนี้ก็เริ่ม เริ่มสวยแล้วจะให้ดู มันก็จะเริ่มมีนี่มีระบบรากโผล่ออกมาแล้วนิดหน่อยนะครับ เนี่ยมีรากโผล่ออกมาแล้ว จริงแปลงนี้แม่พ่อกับแม่เป็นคนปลูกนะครับผมไม่ได้มาลงมาดูแลอะไรเพราะช่วงนี้ไม่มีเวลาเท่าไหร่นะครับก็ ก็มาถ่ายคลิปวิดีโอให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ พ่อกับแม่ผมปลูกเองนะครับ ท่านก็ไม่ได้มีแบบว่าเทคนิคอะไรมากนะก็ทำตามที่เคยจำได้นะผมบอกว่าให้ใส่ปุ๋ยเท่าไหร่เขาก็ใส่เท่านั้นนะครับ คือปลูกเนี่ยมันไม่ได้ไปขั้นตอนไม่ได้ซับซ้อนไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับมันอยู่ที่ว่า คุณจะเริ่มปลูกตอนไหนแค่นั้นนะครับจะเริ่มปลูกตอนไหนคือหลายคนยังไม่ได้ปลูกก็สอบถามเยอะแยะมากมายนะครับ คือถ้าจะมานั่งตอบคำถาม ในคอมเมนต์นี่โอ้ยเยอะมากนะครับคือถามซ้ำๆวนๆไปมาซึ่งผมก็ทำคลิปไว้ เกี่ยวกับการปลูกเยอะแยะมากมายไว้ก่อนหน้านั้นนะครับ สมัยก่อนนะเมื่อสามปีที่แล้วช่วงที่ทำคลิป เมื่อสามปีก่อนเกี่ยวกับปลูกผักพวกเนี้ย มันก็จะมีบางกลุ่มนะครับก็เข้ามาด่าคอมเมนต์ด่าเพราะว่า เป็น เขาพูดแบบไม่เพราะเลยนะเป็นเพราะมึงนี่แหละอะไรประมาณนี้ครับ ทำให้ผักราคา ลงอะไรเงี้ยบอกให้คนก็ปลูกแบบนั้นนี้ทำให้ผักราคาลงผมก็งงเลยครับผมก็ บล็อกทิ้งเลยนะครับบล็อกทิ้งเลยปิดการมองเห็นเลย เพราะว่า มันไร้สาระมากนะครับจริงๆผักมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเออผมจะพูดคลิปเกี่ยวกับปลูกผักแล้วทำให้ผักขึ้นทุกอย่างมันไม่ใช่นะครับมัน บางอย่างมันก็มีเรื่องหลายๆอย่างประกอบกันนะครับ บางคน บางครั้งบางครั้งนะครับช่วงที่แบบว่าผักแพงมันอาจจะขาดตลาดช่วงหนึ่งมันขาดตลาดอาจจะเกิดจากน้ำท่วมภัยแล้งอาจจะเกิดจากนู่นนี่นั่นจริงๆคนเขาก็ปลูกเยอะปกติครับบางคนเขาก็ดูคลิปเขาก็ไปปลูกอย่างมากก็แปลงเล็กๆเอาไว้กินเองอะไรเงี้ยก็ประมาณนั้นนะครับ ช่วงเนี้ยผัก เมื่อเดือนสองเดือนสามเดือนที่ผ่านมานะครับช่วงประมาณ ตุลากันยาตุลาพฤศจิกาประมาณเนี้ยผักเนี่ยขึ้นฉ่ายราคาประมาณสองร้อยบาทต่อกิโลนะครับสองร้อยบาท คือประมาณสองร้อยอัพนะครับสองร้อยกว่าบาทเลยแล้วก็ผักชีก็แพงมากนะครับ คือ คนก็หันมาดูคลิปวิดีโอย้อนหลังที่ผมเคยพูดไว้เยอะมากนะครับคือคนเราเนี่ย จะทำเกษตรจะหวังรวยใน ในครั้งเดียวมันมันยากนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องทำหลายๆอย่าง บางที พอเห็นกระแสแบบว่า ขึ้นฉ่ายขึ้นราคาแพงผักชีขึ้นราคาแพงก็หันมา ทยอยกันพากันปลูกเต็มนะครับ ทยอยหันมาปลูกอย่างเงี้ยคือเห็นอะไรขึ้นก็ปลูกสิ่งนั้นเห็นกล้วยราคาแพงก็ ซื้อกล้วยแพงๆกล้วยด่างมาปลูกเงี้ยเห็นอะไรแพงๆขึ้นมาหน่อยก็พากันทยอยคือตามตามไปเรื่อย บางทีบางคนเขาก็จับทางถูกเขา เขาจับทางถูกเขาก็รวยไปบางคนตามเขาอย่างเดียวมันก็จับทางไม่ทันจับทางไม่ถูกคือช้ากว่าเขาก้าวหนึ่งบางทีก็ขาดทุนก็มีเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นการทำเกษตรบางทีมันก็ทำด้วยใจรักก่อนอันดับแรกนะครับปลูกในสิ่งที่ตัวเองชอบในสิ่งที่ตัวเองรักปลูกนิดๆหน่อยๆสะสมไปเรื่อยๆสะสมกิ่งพันธุ์สะสมอะไรไปเรื่อยๆนะครับ ขึ้นฉ่ายผักชีก็เหมือนกันก็ มันไม่รู้ว่าราคาราคามันจะขึ้นแพงในช่วงไหนเดี๋ยวสักหน่อยพริกก็ขึ้นแพงก็ทยอยพากันปลูกนะครับทำไมเราไม่มองเป็นฤดูกาลครับฤดูกาลไหนที่ผักมันควรจะแพงอ่ะก็มันก็น่าจะเดาออกนะครับอย่างขึ้นฉ่ายกับผักชีแน่นอนอ่ะหน้าฝนยังไงมันก็แพงอยู่แล้วครับหน้าฝนเพราะว่า ผักตัวเนี้ยมันโดนฝนนิดหน่อยมันก็ มันก็เน่ามันก็เปื่อยแล้วมันเป็นโรคง่ายนะครับเราต้องทำหลังคากันฝนให้มันหน่อย ถ้าจะปลูกในช่วงหน้าฝนผักหลายๆอย่างนะครับหน้าฝนมันก็ขึ้นแพงเดี๋ยวสักหน่อยพอ พอแล้งๆหน่อยเดี๋ยวก็พริกขึ้นราคาแพงมะนาวขึ้นแพงก็ทยอยพากันตามกันไปนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องต้องมองเกมไว้นะครับว่า ช่วงเนี้ยเขาต้องการอะไรอย่างเช่นปีใหม่คอยดูเนี่ยขึ้นฉ่ายปีใหม่เนี่ยขึ้นแพงเหมือนกันครับเพราะว่า เขาจะกินพวก เมนูพวกเนื้อย่างเมนูอะไรต่างๆเนี่ยช่วงปีใหม่เดี๋ยวก็ขึ้นแพงครับ บอกไว้เลยไอ้ตัวเนี้ยจะขึ้นแพง ปีใหม่ ผักบางตัวครับ แล้วก็ผลไม้บางตัวก็จะแพงในช่วงเทศกาล เช่นตรุษจีนนู่นนี่นั่นนะครับก็จะแพงวันสารทไทยศาสตร์เขมรศาสตร์ส่วยศาสตร์ แต่ละภูมิภาคอะไรเงี้ยวันสารทนะครับวันอะไรเกี่ยวกับ เซ่นไหว้บรรพบุรุษเงี้ยพวกกล้วยอย่างเงี้ยจะแพง ก็สังเกตเอานะครับช่วงไหนสินค้าบางตัวมันแพงมันตามฤดูกาลตามเทศกาลนะครับ วันนี้ก็พามาดู นิดๆหน่อยๆนะครับเพราะว่ามีคุณผู้ชมนะครับก็มาคอมเมนต์บอกว่าทำไมไม่ปลูก ขึ้นช่าย ไฮโดรโปนิก ไม่ปลูกผักไฮโดรโปนิกก็ปลูกครับปลูกตลอด บางทีไม่ได้นำเสนอว่าผมนำเสนอบ่อยนะครับ วันนี้ก็พามาดูเฉยๆมาพาชม มาดูฝั่งเนี้ยฝั่งนี้ก็จะเป็นเนี่ยหอมเปนะครับ ไม่ใช่ครับสาระแหน่สาระแหน่ พูดผิดอันเนี้ยสาระแหน่นะครับเนี่ย สาระแหน่แปลงเนี้ย สองปีนะครับสองปีเนี่ยจนพลาสติกดำมันเริ่มผุพังก็ว่าจะเปลี่ยนยังไม่เปลี่ยนมันก็มีรั่วบ้างนะครับ เนี่ย มันอาจจะ อาจจะไม่ค่อยสวยจะให้ดูเนี่ยเพราะ มัน เข้าช่วงหน้าฝนครับหน้าฝนเนี่ยมันก็ค่อนข้างมีพวกแบบว่ามันเป็นเชื้อราจากน้ำฝนอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ไม่สวยแต่เนี่ยกำลังกำลังแตกสวยแล้วนะครับเนี่ย ตอนนี้กำลังแตกเริ่มสวยขึ้นแล้วเพราะว่ามันเริ่มเข้าสู่หน้าหนาวแล้ว นี่นะครับ อันนี้ปลูกครั้งเดียวนะครับอยู่สองปีเนี่ยปลูกบนน้ำนะครับปลูกแบบไฮโดรโปนิกนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ